มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์น่าดูอูฮู เดี๋ยวเราไปกันหน่อย ไปทำงานกันหน่อยอูฮูยูฮู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านวันนี้ครูกวางตุ้ง
ครูฝนค่ะ
ครูทิพย์ค่ะค่ะวันนี้คุณครูทั้งสามท่านจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องขยันเหลือเจ้ามดน้อย เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
นิทานอีสปเรื่อง มดกับนกพิราบ มดตัวหนึ่งกระหายน้ำเป็นอย่างมากจึงมาที่ลำธารแต่ด้วยกระแสน้ำที่แรงมาก จึงพลัดตกลำธาร <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วย ขณะนั้น นกพิราบที่เกาะอยู่กิ่งไม้เห็นเข้าจึงดีดใบไม้ลงไปให้เจ้ามด ขอบใจท่านมากนะท่านนกพิราบ หากมีอะไรที่ข้าสามารถช่วยท่านได้บอกข้ามาได้เลยนะ ฮะ เจ้าจะมาช่วยอะไรข้าได้ตัวกระเปียก <laughs> ทันใดนั้น ก็มีนายพรานเห็นนกพิราบจึงอยากจะจับ โอ้นกพิราบตัวโตดีแฮะ ระยะนี้น่าจะยิงโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนโดนแน่ ฮะ นั่นนายพรานกำลังจะยิงนกพิราบผู้มีพระคุณของเรานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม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 นี่นี่นี่ขัดกันเลย โอ้ยอะไรเนี่ยเจ็บแท้เจ็บแท้โอ้ย เมื่อนกพิราบเหลือบไปเห็นนายพรานจึงบินหนีในทันที ขอบใจเจ้ามากนะเจ้ามดน้อย ถ้าไม่ได้เจ้าข้าคงโดนนายพรานยิงไปแล้วแน่ๆ ขอโทษด้วยที่ข้าเคยดูถูกเจ้า ฮ่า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 เห็นไหมล่ะว่าข้าก็ช่วยท่านได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีผู้ที่ทำความดีไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่สักวันย่อมได้รับผลดีตอบสนองเสมอ
นิทานจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe รับชมนิทานใหม่ๆก่อนใครได้เลย
อ่าครูกวางวันนี้ครูกวางตุ้งคุณครูทิพย์ค่ะจะพาเด็กๆมาร้องเพลงพร้อมกับทำท่าทางประกอบเพลงเพลงอะไรคะ
เพลงมดแดงค่ะ
อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วลองทำท่าทางตามจังหวะเพลงไปพร้อมกับคุณครูกวางตุ้งและคุณครูทิพย์นะคะ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
มดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้า ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงมันเต้นระบำให้หัวขมำตุ้งเฉ่งตุ้งเฉ่ง
อ่าเด็กๆทำได้ไหมคะอ่าลองไปฝึกทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้คุณครูกวางกับคุณครูทิพย์ ดูด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูกวางจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะรูปร่างของมดกันนะคะ มด ภาษาอังกฤษอ่านว่า A N T Ant แปลว่ามดนะคะ เด็กๆ อ่านพร้อมครูกวางอีกครั้งนะคะ พูดตามนะคะ A N T Ant แปลว่ามดนั่นเองค่ะเด็กๆ มดเป็นแมลง มี มีร่างกายแบ่งเป็นสามส่วนคือ ส่วนหัว อก ท้อง และมีขาหกขา มีหนวดสองเส้น มด มีสี ดำ บางชนิด มีสีแดงค่ะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะครูกวางจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของมดกันค่ะ ก่อนจะไปเรียนรู้ครูกวางมีคำคล้องจอง มาท่อง พร้อมกับเด็กๆ ท่องตามครูกวางนะคะ มด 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 หนูเคยเห็นมดหรือเปล่า มดมันตัวเล็กไม่เบา มีขายาวๆเดินหากิน มีบ้านใต้ดินเรียกว่ารัง หนูหนูจงฟังไว้เอ่ย อ่า เด็กๆท่องตามได้ไหมคะ มด มีที่อยู่อาศัยเรียกว่ารังนั่นเองค่ะ บางชนิดทำรังอยู่ใต้ดิน บางชนิดทำรังอยู่ในบ้าน และบางชนิดทำรังอยู่บนต้นไม้ค่ะเด็กๆ มดอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ เวลาเดินไปไหนก็จะเดินเรียงแถวกันไป เด็กๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูทิพย์จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารของมดค่ะ เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่ามดกินอะไรเป็นอาหารนะ อ่าเก่งมากค่ะ นักเรียนตอบได้อ่าแล้วทีนี้เรามาฟังจากคุณครูนะคะ คุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังว่ามดกินอะไรเป็นอาหารนะคะ มดชอบกินเศษอาหาร น้ำตาล ขนม หรือน้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะคะ แล้วก็ซากพืชซากสัตว์ ผลไม้ที่มีรสหวานค่ะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูทิพย์ มีเรื่องประโยชน์ของมดมาพูดให้เด็กๆฟังนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายให้ฟังว่าประโยชน์ของมดมีอะไรบ้างนะคะและมดสามารถทำอะไรได้บ้างมดนะคะมีประโยชน์คือช่วยปรับปรุงดินนะคะช่วยกำจัดศัตรูพืช บอกปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะเช่น ถ้าเราเห็นมดไต่ขึ้นที่สูงแสดงว่ากำลังจะเกิดฝนนั่นเองนะคะ และประโยชน์อีกอย่างของมดนะคะก็คือมดจะมีไข่ใช่ไหมคะ ไข่ของมดสามารถเอามาทำเป็นอาหารได้ค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูฝนก็จะมาพูดเกี่ยวกับวงจรชีวิตมดนะคะมดราชินีนะคะจะวางไข่จากไข่ก็จะกลายเป็นตัวอ่อนจากตัวอ่อนก็จะกลายเป็นดักแด้นะคะจากดักแด้เติบโตขึ้นนะคะแล้วก็แบ่งเป็นมดงานมดตัวผู้และมดราชินีแล้วก็จะวนเวียนเป็นวัฏจักรของมดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องขยันเหลือเจ้ามดน้อย เด็กๆทราบไหมคะว่า มด ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรเอ่ย แอนนั่นเองค่ะเด็กๆพอจำได้ไหมคะอย่าลืมไปฝึกอ่านสะกดคำ ตามที่คุณครู เคยบอกไปนะคะแล้วก็อย่าลืมไปทำท่าทางตามจังหวะเพลงนะคะ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมไปดู มดการเดินทางของมดนะคะ ว่ามด มีอยู่ในบ้านเราหรือเปล่า เราทำขนม หรือว่า มีอะไรหวานๆ หกไว้ไหมทำให้เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ทำให้มดจำนวนกลุ่มเยอะๆจะมา อาอาจจะมากัดเด็กๆได้นะคะอย่าลืมไปสำรวจดูนะคะ
ก่อนจากกันนะคะให้เด็กๆเอากลับไปสำรวจรูปร่างลักษณะของมดนะคะว่ามี ลักษณะอย่างไรแล้วก็ เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับของครูทิพย์นะคะครูทิพย์มีการบ้านมาให้เด็กๆด้วยนะคะวันนี้ให้นักเรียนไปสังเกตดูในบ้านของตัวเองซิเอ๊ะว่ามดน่ะกินอะไรเป็นอาหารนะอาหารของมดคืออะไร แล้วประโยชน์ของมดน่ะมีอะไรบ้าง และเด็กๆอย่าลืมนะคะ มาเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆฟังนะคะ